สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปาล์มมีนฉะยับเฟิร์ส อนุวัตน์ถูกล้อเรื่องในอดีตกลางไลฟ์สด เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มที่เคยเจอกระแสดราม่าครั้งใหญ่จนเจ้าตัวต้องเงียบหายจากโลกออนไลน์ไปชั่วคราวสำหรับเฟิร์ส อนุวัตน์โดยปัจจุบันเจ้าตัวได้ comeback อีกครั้งและมีผลงานเพลงผลงานในวงการบันเทิงมากมายให้แฟนคลับได้รับฟังกันอีกครั้งแต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อหนุ่มเฟิร์สได้ไลฟ์สดแต่โดนชาวเน็ตพิมพ์ล้อเลียนเรื่องในอดีตกลางไลฟ์โดยทางปาล์มมีนก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรม แอส ไอ ปาล์มปวีบอกว่าจะต้องให้เกิดอีกกี่ความสูญเสียถึงจะเข้าใจว่าในโลกออนไลน์นี้การพิมพ์โดยไม่คิดไม่ไตร่ตรองไม่สนใจว่าผู้รับสารจะรู้สึกยังไงมันทำร้ายจิตใจกันได้มากขนาดไหนอะไรที่ไม่คิดจะพูดต่อหน้าก็อย่าพิมพ์เถอะนะครับพร้อมทั้งบอกต่อว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงผมมากๆนะครับผมไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่น้อง แอส ไอ เฟิร์ส อนุวัตน์มีงานต้องไลฟ์แล้วก็มีคนคอยมาคอมเมนต์ล้อเลียนจนน้องต้องประคองตัวเองผ่านไลฟ์ให้ได้จบครบ สี่สิบห้า นาทีเหตุการณ์ที่เคยเกิดกับน้องมันเป็นความผิดพลาดที่ไม่มีใครอยากให้เกิดทุกวันนี้น้องก็แค่อยากจะ move on ใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็อยากจะให้ทุกคน move on ไปเช่นกันนะครับท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มเฟิร์สกันเป็นจำนวนมากอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเฟิร์สอีกแรงนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ